จากจังหวัดสกลนครค่ะมาอยู่กันที่ขอนแก่นค่ะ เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดขอนแก่นเร่งติดตั้งเสาไฟฟ้าที่หักทับรถเก๋งหลังรถบรรทุกเทรลเลอร์ สิบแปด ล้อที่บรรทุกรถแมคโฮขับฝ่ากลางเมืองขอนแก่นค่ะ แมคโฮก็ได้เกี่ยวสายเคเบิลเฮ็ดให้เสาไฟฟ้าล้มทับรถยนต์ที่กำลังขับผ่านเสียหาย ขณะนี้สามารถจ่ายไฟฟ้าได้ตามปกติแล้วค่ะ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะได้มีรถเทรลเลอร์บรรทุกรถแมคโฮค่ะขับมาบนถนนกลางเมืองค่ะ
ครับ ครับ
จากหน้าสถานีตำรวจภูธรเมืองขอนแก่น มุ่งหน้าไปทางศาลากลางจังหวัดขอนแก่นค่ะก่อนที่แขนรถแมคโฮเนี่ยค่ะสิไปเกี่ยวกับสายเคเบิลที่พาดกลางถนน
ครับ
จนเฮ็ดให้เสาไฟฟ้าเนี่ยค่ะได้ล้มทับรถยนต์ยี่ห้อ
อ๋อ ครับ
Honda เอช อาร์ วีหมายเลขทะเบียนกชหกหนึ่งแปดหนึ่งมุกดาหารค่ะได้รับความเสียหายแล้วก็ยังเหตุให้ไฟฟ้าดับและสัญญาณอินเทอร์เน็ตของผู้ให้บริการค่ายต่างๆเนี่ยค่ะยังใช้งานบ่ได้หลังเกิดเหตุค่ะเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดขอนแก่นค่ะพร้อมผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตค่ายต่างๆเนี่ยค่ะได้เข้าสำรวจความเสียหายและเร่งซ่อมแซมโดยเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าได้นำเสาไฟฟ้าต้นไม้มาติดตั้งแทนเสาเดิม
ครับ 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 อืม
พร้อมกับเชื่อมต่อสายไฟฟ้าแรงสูงเพื่อปล่อยกระแสไฟฟ้าให้กับพี่น้องประชาชนได้ใช้ตามปกติค่ะพี่ต้อม
ครับ ด้านพันตำรวจเอกยศวัฒน์แก้วสืบธัญนิตผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองขอนแก่นครับได้เปิดเผยว่ารถเทรลเลอร์ได้นำรถแบ็คโฮเพื่อไปส่งปลายทางที่จังหวัดอุดรธานีครับ
ค่ะ
โดยใส่ จี พี เอส นำทางหนองกวาง
อื ม
ซึ่งขับผ่านใจกลางเมืองขอนแก่นครับจนกระทั่งมาเกี่ยวสายไฟสัญญาณจนเหตุให้เสาไฟนี่หักล้มมาพร้อมมาทับรถยนต์
ค่ะ
เบื้องต้นนะครับร้อยเวรเจ้าของคดีเตรียมแจ้งข้อหาคดีอาญาครับประมาทเหตุให้ทรัพย์สินเสียหาย
ค่ะ
ส่วนคดีแพ่งทางผู้เสียหายทั้งข่ายสัญญาณอินเทอร์เน็ตการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและเจ้าของรถยนต์ก็สิมีการฟ้องเรียกค่าเสียหายต่อไปอีกครับ
ค่ะ อืม เห็นว่าใส่ จี พี เอส นำทาง
ครับ
ก็อาจจะบ่คุ้นชินเส้นทางนะคะเนาะ
ก็สิขับพาใจกลางเมืองมาเลยเนาะสายไฟเฮาแห่งระโยงระยางอยู่
ค่ะอันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ
ครับ ครับ